สวัสดีปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ปีนี้ ผมขอส่งความปรารถนาดี ถึงข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ แปด และพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลประทานพร ให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความสำเร็จ สมบูรณ์พูนลาภในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดไป และสงกรานต์นี้ขอให้เป็นเทศกาล ที่ทำให้ทุกท่านชุ่มชื่นใจ ท่านที่เดินทางกลับภูมิลำเนา ขอให้ท่านใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่ ขอให้ปลอดภัยตลอดการเดินทาง สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
สวัสดีครับ เนื่องในวันปีใหม่ไทย วันสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีความสุข สำราญใจ สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนา เดินทางใกล้ไกล ขอให้ปลอดภัยในทุกการเดินทาง สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
สวัสดีครับ ขอฝากกรพรสงกรานต์ในปีนี้ แด่น้องพี่ชาวกรมชลทุกท่านหนา มีลาภยศสรรเสริญเจริญงาน พ้นภัยพานไร้ทุกโศกและโรคภัย
คิดสิ่งใดขอให้สมดังที่คิด จงสัมฤทธิ์ให้เกิดผลตามที่หมาย ขอให้มั่งขอให้มีพร้อมสุขกาย ใจสบายมีแต่สุขกันทุกคน
หากท่านใดเดินทางกลับคืนถิ่นฐาน เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม ขออำนาจคุณพระศรีโปรดประทาน ดลบันดาลให้ปลอดภัยทุกแห่งหน
ถึงจุดหมายตามที่หวังดั่งใจปอง ร่วมฉลองปีใหม่ไทยกันถ้วนหน้า ได้พบเจอกับครอบครัวสมอุรา จากนั้นหนาพากันไปร่วมทำบุญ
สรงน้ำพระ กราบขอพรพร้อมญาติมิตร เสริมสิริเพิ่มมงคลกันไว้หนา แล้วรดน้ำไหว้ผู้ใหญ่ขอขมา สุขสำราญปีใหม่ไทยกันเถิดเอย